รอบนี้มาบ้านนะคะ เอาเทิงที่นอน เทิงหมอน เทิงผ้าห่มของเจ้าของมานะคะ แล้วอีแม่เพิ่นเตรียมผ้าห่มไว้ให้ แต่ว่าเฮาบ่ใช้ เฮามีผ้าห่มเป็นของเจ้าของ เฮาก็เลยสิเก็บผ้าห่มอีแม่เนี่ยไว้ให้เพิ่นนะคะ ใส่ถุงสูญญากาศแบบนี้เนี่ย ป้องกันบ่ให้ฝุ่นเกาะนะคะ ตู้เสื้อผ้าเก่าโบราณบ้านเฮาแบบเนี้ยค่ะ มันสิมีพวกขี้ฝุ่น ขี้เกียม ขี้แมงสาบเข้าไปอยู่ในนั้น แล้วกว่าเฮาสิได้หยิบออกมาใช้อีกปีหน้าน่ะ มันกะเหม็นอับจั่งซี้นะคะ แต่ถ้าเฮาเก็บแบบนี้น่ะ มันจะป้องกันบ่ให้ผ้าเฮาเก่า บ่ให้ผ้าเฮาเหม็นเนาะ ถุงเพิ่นก็สิมีโตรีดปิดซิปแบบนี้นะคะ ปกติเพิ่นก็สิมีปั๊มลมแถมมาให้นะคะ แต่ว่าเฮาบ่ใช้ เฮาสิใช้ปั๊มลมพกพาของเฮา เพราะว่ามันบ่ต้องเสียบสายไฟนะคะ ซุบไปแบบนี้ แล้วก็กดปุ่มปึ๊บ เรียบร้อยค่ะ พอเฮาดูดลมออกแล้วนะคะ เฮาก็ปิดจุกไว้แบบนี้ ก็สิได้ถุงเก็บผ้านวมบางๆ แบบนี้เลยนะคะ ประหยัดพื้นที่ในการเก็บเข้าตู้ค่ะ ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดสนใจนะคะ เดี๋ยวเฮาจะปักตะกร้าไว้ให้นะคะ